ทุกคนครับ ตอนนี้เหมือนจะมีคนเดินมานะครับ ข้างล่างนู่นนะทุกคน นู่นนะครับเดินมาจากฝั่งนู้นนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นใครนะทุกคน ทุกคนครับ เหมือนจะมีคนเดินมาครับ จากฝั่งนู้นนะทุกคน
อ๋อบรู ไม่ได้สกิล กิโลกิโลสกิลเกบรู ไม่ใช่สกิลบรู เกเกเกโอ้ยโจนเกบรู โอ้ยโจสกิลเกบรู กิโลกิโล โอ้ยเก กิโลแท้กิโลแท้กิโล
ครับสวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Dow Lifestyle วันนี้ผมก็ได้อยู่ในบริเวณสันเขานะครับเป็นป่านะครับช่วงนี้ป่าที่นี่ค่อนข้างจะเป็น โดนเผาแล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วครับจะเป็นป่าสนครับบริเวณที่นี่ครับทุกคนแต่ที่ผมแปลกตาแปลกใจก็คือจะมีดอกไม้2ชนิดครับที่ออกมานะครับแล้วมันจะมีอีกชนิดหนึ่งนะครับทุกคน
ดอกกระเจียวป่านะครับ
เดี๋ยวผมตามหานะครับดอกสีม่วงๆครับค่อนข้างจะสวยงามนะครับทุกคน ดอกสีม่วงๆครับ เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะหาให้ดูนะครับ
สวยงามมากๆครับทุกคนดอกสีม่วงๆนี่ครับ
วันนี้ผมก็ จะพาเพื่อนๆพี่ๆ เดินป่าแล้วก็ หาที่พักนะครับ ถ้าเราหาที่พักไม่เจอก็จะผูกเปลบนต้นไม้อะไรประมาณนี้นะครับก็ฝากติดตามรับชม ไปพร้อมๆกันเลยครับว่าบรรยากาศ ป่าที่นี่จะเป็นยังไงครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลุยกันเลยครับ นี่ครับทุกคน เดี๋ยวว่าเราจะเก็บดอกนี้ไปด้วยครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะอ่อนอยู่ครับ
ครับทุกคน
ดอกกระเจียวนี้ดอกนี้นะครับสามารถกินได้นะทุกคนเอาไปต้ม ลวกกับน้ำพริกอร่อยมากๆครับทุกคน เดี๋ยวผมว่าผมจะเก็บไปด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวว่าเราจะไปทำกิน เป็นเมนูนะครับทุกคน โอเคนะครับ นี่นะครับทุกคน เรามาเจออีก2ดอกครับ อ่อนๆอยู่นะครับ นี่ครับ ดอกอ่อนๆอยู่นะครับทุกคน แล้วเก็บไปกินครับ นี่ครับ นี่ครับทุกคน ดอกสีม่วงๆที่ผมหมายถึงนะครับ ออกเยอะมากนะครับคนบริเวณนี้นี่ครับ นี่ก็ใช่นะครับดอกนี้นะครับ สวยงามมากๆครับทุกคน เพราะมันออกเต็มบริเวณนี้เลยครับ
ดอกสีม่วงๆครับ
ค่อนข้างจะสวยงามครับ ที่ผมหมายถึงนะครับออกเต็มนะครับบริเวณนี้นะครับ นี่ครับทุกคนสวยไหมครับ นี่ครับ เต็มไปหมดเลยครับทุกคน อันนี้ก็ใช่นะครับทุกคน นี่ครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบนบริเวณสันเขาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมว่า ผมจะเดินไปเรื่อยๆครับเพื่อผมจะ เจอ ที่พักหรือว่าจะปลูกเปลบนต้นไม้ที่เหมาะสมกับ การนอนค่ำคืนนี้นะครับทุกคน ฝากติดตามด้วยครับทุกคน นี่ครับทุกคน ระหว่างที่ผมเดินมาผมมาเจอต้นไม้ต้นหนึ่งครับ ผมว่าน่าจะผูกเปลได้สบายนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ นี่ครับต้นไม้ต้นนี้นะครับ ผมว่าน่าจะผูกเปลได้สบายเลยทุกคน ผูกเปลบนต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูนะครับว่าสภาพต้นไม้ที่ผมว่าจะผูกเปลนี้เป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทุกคน ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้อยู่บนต้นไม้แล้วครับทุกคน นี่ครับก็อยู่บนต้นไม้ครับทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวผมว่าผมจะมาผูกเปลนะครับนอนบนต้นไม้ที่นี่นะครับทุกคน ตอนนี้ยังมี สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านนะครับ มากินหญ้าแถวๆนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมว่าผมจะผูกเปลก่อนนะครับ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาผูกเปลกันนะครับ นี่ครับจะผูกกับกิ่งนี้นะครับทุกคน เพราะข้างล่างมีฐานไม้ใหญ่ๆนะครับ นี่ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่บนเปลนะครับ แต่ผมก็แอบเสียวๆหน่อยนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ข้างล่างนะครับทุกคน นี่ครับบริเวณที่นี่นะครับ สูงมากครับทุกคน แล้วก็ บรรยากาศที่นี่ลมค่อนข้างจะแรงนะครับ เพราะว่ามันเกือบถึงสันเขาแล้วทุกคน บริเวณต้นไม้ที่นี่นะครับ แต่ต้นไม้ที่นี่ก็ผมว่า น่าจะเหมาะกับการผูกเปลนะครับ แต่ว่ามันก็แอบเสียวๆนะครับ เพราะว่ามันสูงมากๆครับ มองลงไปข้างล่างครับทุกคน น่ากลัวครับทุกคน นี่ครับทุกคน ผมได้เอามะม่วงมาด้วยครับเด็กปอกมะม่วงกินนะครับ นี่ครับ หวานครับทุกคน เขียวเสวยครับ นี่ครับทุกคนบรรยากาศบนต้นไม้ครับตอนนี้ ลมค่อนข้างจะแรงครับ ลมมานะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้อยู่บนต้นไม้ค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วข้างล่างก็จะเป็น ทาง เป็นไออะไรนะสันเขา ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นยอด ผมพูดไม่ถูกนะครับทุกคน บริเวณนี้จะเป็นสันเขานะข้างล่างเป็น ปลายตีนเขานะครับทุกคนไกลมากครับข้างล่างโน่นนะครับทุกคนเห็นไหมครับ บริเวณนี้จะเป็นแต่ป่ามีแต่ป่าสนนะครับทุกคน ป่าสน ส่วนมากจะเป็นต้นสนเยอะมากครับทุกคน ทางนี้นะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เหมือนจะมีคนเดินมานะครับ ข้างล่างนู่นนะทุกคน นู่นนะครับเดินมาจากฝั่งนู้นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะทุกคน บริเวณที่นี่เป็นป่าครับ เวลานี้น่าจะไม่มีใครเดินเพ่นพ่านนะครับ ยังมาไม่ถึงนะฝั่งนู้นนะทุกคน ครับทุกคน เมื่อกี้ ผมได้เห็นคนนะครับ คนแน่ๆไม่เป็นคนนะครับคน มันเดินนะครับมันเดินมาทางนู้นครับ แล้วก็เดินแล้วก็แวะกลับมาตรงนี้ครับ เหมือนมากวักมือมาให้ผมลงจากต้นไม้ผมก็แปลกใจนะทุกคนแล้วก็มันไม่พูดไม่จาเลยครับ มันก็เงียบไปนะ แต่ไม่รู้ว่า <laughs> เป็นคนหรือเปล่าครับผมขนลุกแล้วครับ ตอนนี้ผมว่า ไม่รู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่าครับบริเวณป่าที่นี่นะทุกคนแต่ผมไม่เคยมาเหมือนกันครับเป็นครั้งแรกครับแต่เมื่อกี้มันคล้ายๆคนมากครับที่เดินมานะ เดินมาถึงจุดนี้แล้วก็วนกลับนะครับเหมือนมันเห็นผมนะครับทุกคน มันเห็นผมนะครับ แล้วก็มันก็เรียกนะครับมันกวักมือนะครับ แต่มันไม่พูดเลยครับ ผมไม่พูดนะผมเงียบเข้าไว้นะครับผมเห็นนะครับตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่มันเดินมานะครับแล้วผมพยายามจะไม่พูดนะทุกคน โอเคเราก็ฝากติดตามสถานการณ์กันเลยนะครับว่าจะเจออะไรอีกไหมครับทุกคน ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ลมแรงมากนะครับทุกคน ผมก็คิดในใจครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมมาผูกเปลบริเวณนี้เป็นทางเดินของ คนหรือเปล่าครับหรือว่าคนป่าหรือเปล่าครับทุกคน บริเวณนี้อาจจะเป็นทางเดินของ คนก็ได้นะทุกคนแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นคนจริงๆหรือเปล่าครับทุกคนเพราะว่าผมสังเกตตั้งแต่ฝั่งนู้นครับมันเดินมาครับเดินมาแล้วก็มาแล้วก็วนกลับมา แล้วก็เหมือนกับว่ามันเห็นผมบนต้นไม้ครับทุกคน ผมก็แปลกใจครับทุกคนแล้วมันก็ไม่พูดนะครับ ผมพยายามจะไม่พูด จะเงียบให้สุดครับมันไม่พูดนะแล้วมันก็กวักมือแบบนี้ครับทุกคน ผมก็แปลกใจครับอย่าลงครับอย่าลงเด็ดขาดครับหรือจะเป็นคนหรือว่าไม่ใช่คนก็อย่าลงจากต้นไม้เด็ดขาดนะทุกคนเพราะมันน่ากลัวนะครับ เพราะเราอยู่ในป่านะทุกคนไม่ใช่อยู่บ้านนะครับอย่าลงเด็ดขาดนะทุกคน บางทีมันอาจจะมาดีหรือว่ามาร้ายกับเราก็ได้ทุกคน โอเคนะครับทุกคนก็ฝากติดตามด้วยครับว่าค่ำคืนนี้จะมีสถานการณ์เปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มเติมอีกไหมครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน ครับทุกคนบรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มที่จะมืดแล้วนะครับทุกคน ก็ ตอนนี้ก็มีแต่เสียงลมนะครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงนกฮูกร้องครับ น่าจะเป็นนกฮูกนะครับ ก่อนหน้านั้นมีคนเดินมานะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นคนจริงๆหรือเปล่าครับมันเดินมาจากฝั่งนู้นครับ แล้วเดินมาถึงจุดนี้นะครับก็ วนกลับนะครับก่อนที่มันจะวนกลับมันกวักมือมาหาเรียกผมนะครับทุกคนอย่าลงจากต้นไม้เด็ดขาดทุกคนอันตรายครับทุกคน ดีไม่ดีไม่ใช่คนนะครับทุกคน เพราะว่าในป่านี่มันค่อนข้างที่มันมีสิ่งลี้ลับมีหลายอย่างครับที่เรา ไม่รู้จักนะทุกคนอย่าเด็ดขาดทุกคน ผมเตือนไว้นะครับมันอันตรายนะทุกคน เดี๋ยวก็ คืนนี้ผมจะนอนที่นี่ครับแต่ไม่รู้ว่า บรรยากาศกลางคืนจะเป็นยังไงเพราะว่าลมมาค่อนข้างจะแรงครับที่นี่ครับผมว่าน่าจะหนาวแน่นอนครับทุกคนก็ฝากติดตามด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับทุกคน ครับทุกคน บรรยากาศตอนนี้ก็โอ้โหมืดสนิทแล้วนะครับ มีแต่ลมนะครับลมมานะครับ หนาวมากๆครับทุกคนลมที่นี่แรงด้วยครับเพราะว่าที่ผูกเปลนี่มันใกล้บริเวณสันเขาด้วยนะทุกคน ลมก็เลยค่อนข้างจะแรงนะครับทุกคน บรรยากาศค่ำคืนนี้ไม่รู้ว่าจะมีอะไรไหมหรือว่ายังไงฝนจะตกไหมก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าเราจะ พบจะเจออะไรไหมไม่ว่าจะเป็นฝนหรือว่าจะเจออะไรหรือเปล่าก็รอติดตามนะครับทุกคน ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าผมผูกเปลนี่ผิดที่หรือเปล่าครับทุกคนผมเจอตั้งแต่ยังไม่ค่ำเลยเมื่อกี้นะครับเหมือนคนเดินมานะครับแต่ก็ไม่พูดไม่จานะครับทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเปล่าครับที่มันกวักมือมาหาผมนะครับ ผมก็เลยเงียบๆเข้าไว้ครับมี FC หลายคนนะครับที่คอมเมนต์ว่า ถ้าเจออะไรแบบนี้ก็เงียบเข้าไว้นะครับทุกคนผมก็จำได้ครับก็พยายามเงียบเข้าไว้จะไม่พูดตอบโต้อะไรเลยครับตอนนี้นะครับ โอเคนะครับก็ติดตามรับชมด้วยครับว่า ค่ำคืนนี้จะเป็นยังไงครับทุกคนโอเคนะครับ ครับทุกคน ตอนนี้ก็ น่าจะ ประมาณ 2 ทุ่มกว่าแล้วครับทุกคน อากาศที่นี่ก็เย็นนะครับลมมาตลอดเวลาเลยครับทุกคน ลมมาตลอดเวลานะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่า จะมีอะไรไหมครับเพราะว่าค่ำคืนนี้ ไม่รู้ว่าผมจะนอนหลับหรือเปล่าครับเพราะลมค่อนข้างจะแรงนะครับทุกคน ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน โอเคนะครับดูสภาพบริเวณโดยรอบนะครับทุกคนกลางคืนนะครับ นี่ โอเคนะครับก็ฝากติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ทุกคนครับ เหมือนจะมีคนเดินมาครับ จากฝั่งนู้นนะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นเปล่าครับ ใช้ไฟฉายส่องนะครับ จากฝั่งนู้นนะทุกคน ผมพยายามจะไม่พูดนะทุกคนก็ รอดูนะว่ามันคืออะไรครับเป็นใครครับทุกคน
โล โลโล มาจากกิโลโล อ่าโล มาจากกิโล กิโลกิโลอุตกิเรโล มาจากกิโลโล เกเกเกโอเนโจนเกโล โอเนโจสกินเกโล กิโลกิโล โอเนเก กิโลแท้กิโลแท้กิโล
ทุกคนครับ เมื่อกี้มีคนเรียกผมนะครับ เรียกเป็นภาษา ผมนะครับ บอกว่าให้ลงมานะครับ ขึ้นไปทำอะไรตรงนั้นนะครับทุกคน แล้วก็มันก็เดินมาส่องไฟนะทุกคนเห็นไหมครับเมื่อกี้ มันส่องไฟนะแต่ผมพยายามจะเงียบนะครับไม่พูดเลยนะทุกคนแต่ตอนนี้มันเดินไปทางนู้นนะทุกคน ไปฝั่งนู้นนะครับ ผมก็เลยเปิดกล้อง บอกเพื่อนๆพี่ๆนะทุกคน ก็เวลานี้ประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วนะทุกคนสถานการณ์ตอนนี้ลมแรงมากๆครับทุกคนเมื่อกี้เป็น น่าจะเป็นคนนะทุกคน มันพูดแล้วก็บอกว่าให้ลงมาไปขึ้นไปทำอะไรตรงนั้นนะทุกคน แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ไม่กล้าลงนะทุกคนในป่าที่นี่นะครับ เราก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นคนจริงหรือเปล่านะทุกคน บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งลี้ลับแต่ก็ไม่น่าเชื่อนะเพราะว่ามันมีไฟฉายด้วยนะทุกคน โอเคนะครับ เราก็อย่าลงไปเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันอันตรายอยู่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามาด้วยความหวังดีหรือว่าไม่หวังดีเราก็ไม่รู้นะทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บสถานการณ์ ต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรไหมครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า เพราะว่าลมแรงมากๆครับตอนนี้ โอเคนะครับทุกคน ก็ฝากติดตามด้วยทุกคน โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็รู้สึกเริ่มที่จะง่วงนอนแล้วครับทุกคน ก็ ขอตัวนอนหลับพักผ่อนกันนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะมืดมากๆแล้วครับตอนนี้ ก็ฝากติดตามด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไม่รู้ว่าสถานการณ์ค่ำคืนนี้จะเป็นยังไง ก็ฝากติดตามด้วยครับทุกคน โอเคนะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับทุกคน โอเคนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับทุกคน บรรยากาศยามเช้าก็โอ้โห สดใสนะครับ มีแดดออกค่อนข้างจะเช้านะครับ ที่นี่นะครับ ลมค่อนข้างจะมาตลอดเวลาครับ อากาศหนาวมากเมื่อคืนนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ตื่นมาแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศที่นี่ครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวสักพักผมก็จะเก็บ เปลอุปกรณ์สัมภาระแล้วก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับทุกคน เพราะว่า เดี๋ยววันนี้ก็จะไปทำธุระต่อนะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องไปที่ไหนนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทุกคน เดี๋ยวก็จะเก็บอุปกรณ์สัมภาระก่อนนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าคลิปวิดีโอหน้าผมจะพาเพื่อนๆพี่ไปไหนครับ โอเคนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะทุกคน โอเคนะครับ ขอบคุณครับ